เฮียคะ
อืม
ชนแก้วหน่อยค่ะ
อืม
เฮีย
อืม
เบียร์หมดแล้วอะค่ะเฮียจะสั่งเพิ่มไหมคะ
เฮ้ย ทำไมมันหมดไวจังอะ อย่าจำได้ว่าเพิ่งสั่งไปขวดไม่ใช่เหรอ นี่ เบียร์หมดอีกแล้วเหรอ
นิ่มอะก็ไม่กินเท่าไหร่หรอกค่ะแต่เฮียนั่นแหละ คอแข็งมากเลยอะ ให้นิ่มชนแก้วเอาชนแก้วเอาแบบเนี้ยนิ่มก็แย่สิคะเบียร์ก็เลยหมดไวไงสั่งเพิ่มไหมคะ
นะงั้นก็ เอามาเพิ่มอีกขวดเลยแบบ
ได้เลยค่ะเฮีย น้องดาวจ๊ะ น้องดาวน้องดาวจ๊ะเอาเบียร์มาให้เฮียเพิ่มหน่อยจ้ะ
มาแล้วค่ะเฮีย มาทันทีทันใดเลยค่ะ
เฮ้ย โผล่มาจากไหนวะเนี่ยไม่ไวแท้วะ
<laughs> งั้นหนูเปิดให้เฮียเลยนะ
โอ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้ย เอ็งนี่มันเก่งแท้วะ
งั้นเดี๋ยวหนูเทเฮียเลยนะ
มามามา
เทให้เจเยอะเลยนะจ๊ะ
อ่ะ ไม่ต้องไปเทเจเขาแล้วมันเปลือง ได้ เอ้ยเฮียหมายถึง เจเขาเมาแล้วเฮียเป็นห่วง ว่าแต่ หนูอ่ะ มานั่งดื่มกับเฮียดีกว่ามา เนี่ย มานั่งตักเฮียดีกว่า มานั่งข้างๆเฮียดู
อะไรกันนะเฮีย นี่มันยังอยากดื่มต่ออยู่เลยนะคะ แถวแก้วมาสิ
ได้ค่ะเฮีย งั้นหนูขอสั่งโค้กเพิ่มนะ เพราะว่าหนูชอบกินโค้กกับเบียร์ค่ะ
เอาดิหนูอยากกินอะไรเดี๋ยวหนูสั่งเลยเดี๋ยว เฮียเลี้ยงเอง
แถวแก้วมาสิ
ได้ค่ะ เฮียคะ เดี๋ยวหนูอ่ะดื่มเป็นเพื่อนเฮียเองนะ ชนแก้วกันค่ะ
มา เฮ้ย แล้วนี่ ทำไมโค้กมันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ พอดีว่าตอนที่เฮียกับน้องดาวดื่มหมดแก้วนิ่มเพิ่งเติมโค้กให้น้องดาวไปอะค่ะ
อ๋อแล้วไปแล้วไป
เกือบไปแล้วไหมล่ะ รีบขายเบียร์ลูกค้าต่อสิ
เฮียคะ
มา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 
ดื่มกันอีกทีนะคะ ชนแก้วค่ะ
โอ้ เรานี่ ข้อแข็งเหมือนกันนะเนี่ยเบอร์ ข้อแข็งก็เจ๊อีกนะเนี่ย
ค่ะ
อืม อ่า
เฮียหนูดื่มหมดไป2 แก้วแล้วนะ ตาเฮียดื่มหมดก่อนบ้างแล้วนะ
อืม
นี่ค่ะ
อ่ะ เออพอละพอละ เฮียพอละเดี๋ยวว่า เฮียดื่มไม่ไหวละ
เฮียค่ะ ถ้าเฮียดื่มอีกหนึ่งแก้วเนี่ยก็จะเป็นแก้วที่100แล้วนะคะเฮีย ทางร้านมีโปรโมชั่นนะคะถ้าเฮียดื่ม100แก้วเนี่ยแถมฟรีเลยค่ะเด็กกลับบ้าน1คน
อะไรนะ